อะไรแล้วอะไรแล้วหัวใจเฮ้ย อืม แล้วไง แล้วไงล่ะเออ เฮ้ยมันจะมาตบกับกูทำไม อะไรแล้วกิมจีอะไรแล้วกิมจี ผมจัดการเอง บอกเพื่อนก่อนเราบอกเพื่อนก่อน เราส่งอีโมจิแบบเท่ๆไป ผมยิงเอง <laughs> ผมยิงเอง เซนโดเหรอ มาเล่นเกมรับได้ ฮานาโอ้โหไอ้เหี้ย ถ้าเป็นอย่างเงี้ยจะไม่รู้เลยว่าฮานาฝั่งเขาใช้ rune jump หรือ rebound เอ้ยใช้ rune jump หรือพลังแต่ผมจะใส่พลังไปก่อนแล้วกัน แล้วก็อันนี้เพื่อใส่นี้เพื่อจะได้ตบ แล้วก็ลูกบาสต้องสีฟ้า สนามรุ่งอรุณ เพราะว่าสนามนี้คาคุตะชอบเล่น ซีที่กลางที่สุดแน่นอนปลูกเก้าด้วยเนี่ย เฮ้ย GG รอเลยไหม <laughs> พลาดแล้วกิมจิ พลาดแล้วไงล่ะ เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเนี่ยฝั่งผมดูฟูจิมะฟูจิมะฝั่งผม GG รอเลยเดี๋ยวผมกด GG รอเลย GG มาดิโอ้ย อุ้ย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 มันมีแบบมันมียึกไหล มันมียึกไหลด้วยเวย อะไรแล้วอะไรแล้วหัวใจเฮ้ย อืม <laughs> โอ้โห ปลุกพลังคาคุตะได้อะไรเพิ่มบ้าง ผมลืมป่ะ เดี๋ยวผมออกไปดูให้เหมือนจะได้อะไร
面白い。
เหมือนจะได้ ค่าแย่งรีบาวด์แล้วก็ อัตราหลอกล่อปะถ้าจะไม่ผิดนะ อัตราหลอกมาดิมาดิ มาดิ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  มาดิ เรียบร้อยฮะ <laughs> ยังก่อน กิมจิอะไรล่ะอะไรแล้วโอ้โห
絶対勝つんだ。
อะไรวะ พลาดสองนี่ไงโดนฮะเรียบร้อยโอ้โหโล่งเลยเปล่าโล่งเลยเปล่าเฮ้ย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 อะไรวะ สภาพของฉันในวันนี้ยอดเยี่ยม มันโดนตบ มันโดนตบแล้วมันกดข้อความก่อนเลยไหม
Come on, come on.
อะไรวะ ทำเป็นเล่นยาแก่งสุดสบายสบาย ชิบหายละ ทำอะไรของกูวะเนี่ย
もう手加減はいらんぞ。
โอ้โห ไปไม่ทันวะ
よし。
เชี่ย เริ่มแล้ววะเชี่ยคะแนนนำแล้ววะ อุ้ย
来い。
ก่อนดีแดนยังก่อน ตัวนี้บ่อตัวนี้บ่อ สลับกันบ่ออะ ฮึบ โอเค โอ้โห แม่นว่ะ นี่ไง เดินชนตัวผมทำไมล่ะ ผมจัดการเอง มาดิสวยเอ้ยโอ้โหมันแย่งเราเว้ย เรียบร้อยครับ ไงกิมจิมันมัวแต่กดอีโมจิน่ะ เออโดนโดน
全国ナンバーワンだ。
อะไรแล้วโอ้โหสวย แล้วไง แล้วไงล่ะเออ โอ้โหเรียบร้อยเลยขาดจัดแล้วผม rebound ชนะมาดิ ผู้ที่ rebound ได้คือผู้ที่คุมเกมฮะ เฮ้ยแต่มันจะมาตบกับกูทำไม อะไรแล้วกิมจิอะไรแล้วกิมจิอะไรแล้วกิมจิ
俺にパスをくれ。
กิมจิ ลุนวิ่งต้องมาฮะ เออ
ここパス。
ถ้าใครแบบ ผมยังจัดการเลย
もう手加減はいらんぞ。
กูจะพูดเดี๋ยวกูพูดอะไรของกูเนี่ยเดี๋ยวผมเม้มอยู่มันแบบ มันตีกันในหัว
さあ、一本だ。
โอเค
さあ来い。
ผมว่าไอ้นี่มันไม่หนึ่งหรอก ผมไม่ตบละ
もう手加減はいらんぞ。
อะไรล่ะ อะไรล่ะ อะไรล่ะมันมาต่อหน้าผมได้ยังไงอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็น
ナイスパス。
อะไรล่ะโอ้โห เราอุตส่าห์เดา ตบไม่โดนตำแหน่งไม่ดีครับเมื่อกี้หันหน้าไม่ถูก โดนมัน อะไรกิมจีอะไรกิมจี โอ้โหแล้วขาดจัด โอ้โห มาดิ มาดิ center ปฏิหารย์ โอ้โหสปินหมด
絶対勝つんだ。
สปินหมด มันเดินมาหันหน้ามาหาผมด้วย โอ้โหล้มแล้วยังไง ล้มแล้วโอ้โห
面白い。
มันฟุบฟับฟุบฟับอ่ะ เอาจัดเลยว่ะทีมเรา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหนึกว่าจะโดนในบ้า
なめんなよ。
ฉันมี ulti ฮัลโหลฉันมี ulti ฉันมี ulti
僕だって負けてたまるか。
บอกกุดาเตะมาเกเต็กทามาด้วยกา
俺の実力を見せてやる。
มาว่ะ
ここパス。
ฮึบโอ้โห อันนี้เราโดดเร็วครับโดดเร็ว
何？
โอ้โหล้มแล้วข้าม เฮ้ยชิบหายแล้ว
ここパス。
เฮ้ยโมเมนตัมมันมาแล้ววะโมเมนตัมมันมาแล้ววะ
もう手加減はいらんぞ。
โอ้โห เชี่ย เชี่ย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 
てめえ。
僕だって負けてたまるか。
มาดิ โอ้โหโดนตบไปเชี่ย
何やってんだ。
เรียบร้อยโล่ง
俺の実力を見せてやる。
ฮ่า ชัยชนะน่าจะเป็นฝั่งเราฮะ แล้วผมโอ้โหขอ rebound ก่อนจบเกมก็ไม่ได้
全国ナンバーワン。
絶対勝つんだ。
เรียบร้อยฮะจีจี ลบ ลบเกม <laughs> ทำดีมาก โดน โดนคาคุตะในตำนาน ผมชนะรีบาวฮะ โอ้กิมจิ อะไรเนี่ย ฮานางาตะฮานางาตะ legend rebound หนึ่งลูก นี่ดูผม นี่เดี๋ยวรุ่นพี่สอน เดี๋ยวรุ่นพี่สอน rebound เอาเปล่า เออเนี่ยดูรุนสิ นี่เห็นปะรุนจัมป์ ถ้าเจอรุนจัมป์อย่างเงี้ยสบาย แต่ถ้าเขาเอารุนพลังมาสู้อ่ะคาคุตะแพ้